โอ้ยเขามาซ้อมเต้นกับผมหลายวันแล้วฮะชวนผมไปไหนทุกวันเลยมันว่างเหลือเกิน <laughs> ซ้อมเต้นซึ่งนัดซ้อมเองด้วยนะฮะบอกผมอยากซ้อมอยากซ้อม
เพราะเขา
แล้วเราก็จะรีบไปไหนวะ
เออ
<laughs> อย่างแรกที่เขาคุยเลยคือคำเดียวเลยว่าอย่าเทนะ
อืม
สุดล่าสุดกับการเปิดตัวไปแล้วเนาะ
ครับผม
ว่าจะคุณก็คือหนึ่งใน guest ของคอนเสิร์ตคุณแบมแบม
ใช่ครับ
เออ เป็นไงบ้างคะเตรียมตัวอะไรไว้บ้าง
อืม โอ้ยเขามาซ้อมเต้นกับผมหลายวันแล้วฮะ
โอ้
เขาพร้อมมากเลยคนนั้นอะ
เหรอ
ชวนผมไปไหนทุกวันเลยมันว่างเหลือเกิน
เพราะเขาอยู่เขาอยู่ไทยตอนนี้
เขาอยู่ไทย
<laughs> ใช่เขาชอบครับใช่
เออ
เขาชวนไปไหนบ้างอาทิเช่น
ส่วนใหญ่ก็ไปโบลิ่งเล่นโบลิ่งอะไรเงี้ยครับ
เออ
อ๋อ
ใช่แล้วก็มีซ้อมเต้นซึ่งนัดซ้อมเองด้วยนะฮะ
เออ
อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับแดนเซอร์ไม่ได้เกี่ยวกับค่ายเลย
ไม่ลงคิวด้วย
บอกผมอยากซ้อมอยากซ้อม แล้วเราก็จะรีบไปไหนวะ
เออ
เฮ้ยเดือนนี้นี่คอนเสิร์ต
ใช่ครับเขาเต้นเก่งอยู่แล้ววันเดียวก็ได้แล้วฮะ
อ่า เออ
อืม
แล้วเราล่ะเองเราเองเราเราต้องเตรียมความพิเศษยังไงบ้าง สำหรับธามไท
คุยตอบไม่ได้แต่ว่า เอาเรื่องอยู่ครับ
ฟิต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 ร่างกายเพราะว่า stage ดูจากผัง stage เขาแบบว่า เป็นแบบ
ใหญ่มาก
stadium
ใช่ครับผมอุตส่าห์ต้องวิ่งงานเพื่อเขาเลยนะฮะ
เออ ใช่
ใช่ ผมก็บอกผมมีงานนะ
เออ
อืม
วิ่งสิ
วันนั้นน่ะเหรอ
<laughs> ใช่ครับ
แต่มันทัน
ต้องทันครับเพราะมันมันกำชับผมมาแล้วครับ
อืม เออ
<laughs> ไม่ทันไม่ได้ครับ
ก็คือคิวชนก็วิ่งสิ
ใช่
เออ
ก็คือคำตอบของ น้องง่ายๆเลย
เนี่ยเออเขาเป็นศิลปินระดับโลกอะเนาะเขาต้อง
เออ
เขาอยากได้อะไรต้องได้ครับ
เขามี
เออ
ใช่
request อะไรคุณไหมเป็นพิเศษ
ใช่ครับ อย่างแรกที่เขาคุยเลยคือคำเดียวเลยว่าอย่าเทนะ
อืม
ทำไมเรามีสิทธิ์เทสูงเหรอ
เขากลัวเหรอ
อ๋อเคยเทไปแล้วครับ
อ๋อ
ไม่แต่ว่าไปกินข้าวกัน
อ๋อ
อ๋อ นึกว่าเทงาน
คุณคุณจะเป็นศิลปินระดับโลกได้คุณต้องเทศิลปินระดับโลกลงมาก่อน
โอ้
เออ
แบมแบมมันโดนเทมาแล้ว
เออ
นับภาษาอะไรกับคอนเสิร์ต
พี่อย่าเทผมนะพี่อย่าเทนะ
โอ้ย
ผมไม่เทหรอกงานงาน
เออแสดงว่าไปสร้างภาพจำการเทไปให้เขาแล้ว
เออ
อ๋อ แน่นอนอยู่แล้วครับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ถ้าเราไม่ไม่สะดวก
ก็ต้องแพ้
ไม่สะดวกแล้วไม่ไป
เออ
จริงๆกับการไปขึ้นคอนเสิร์ตให้เขาเรามีต่อรองอะไรกับเขาไหมถ้าแบบเราจะไป
ครับผม ผมคิดว่าผมกำลังจะต่อรองไงครับตอนนี้ยังไม่ได้คิด
การดูแลหลังเวทีเอ่อ
สิทธิพิเศษเหรอ
priority สิทธิพิเศษต่างๆเราจะเอาอะไรบ้างจากเขา
ผมว่าผมอยากจะบอกเขาว่างานนี้ผมจะไม่เดินเข้าไป
อืม
ผมต้องลอยเข้าไปเท่านั้น
โอ้โห
ใช่ผมจะไม่ไม่ขยับขาเลย
จากไหน ลอยจากไหน
ผมจะลอยตั้งแต่ตั้งแต่จอดรถลงมาแล้วผมจะลอยขึ้นไปเลยจนจนกระทั่งโชว์ผมจะขยับขาตอนนั้นทีเดียว
อันนี้คือ request
ใช่ครับ
จากธามไท
ใช่ใช่
คุณว่าคิดว่าเขาจะทำให้ไหม
เราต้องแบมแบมลงมารับเองด้วย
โอ
โอ้
้
ใช่
เอางั้นเลย
แล้วแม่มาเราที่ไหนล่ะครับ
ถ้าไม่บะถ้าแบบแบบไม่เดินออกมา
ผมก็จะไม่ลงจากรถ
เออ
ไม่ได้ดูโชว์แล้ววันนี้ <laughs> ไม่ได้เริ่มคอนเสิร์ต
ก็คือจะอยู่อย่างนั้น
<laughs> ไม่ได้เริ่ม
ก็จะดึงเชนอยู่อย่างนั้น เออ
<laughs> มันมันเป็นการขอเขาช่วยขอให้เราช่วยแล้วไงคราวนี้ตาเราแล้ว
อ๋อ เออ
อืม
มีแบบว่าต้องฟิตหุ่นฟิตนู่นนี่นั่นไหมเพราะว่าแบบไปคอนเสิร์ตแบมแบมเขาแบบต้องแบบ
มีต้องฟิตครับเพราะเขาก็ฟิตอยู่เหมือนกันครับใช่
เออ อาจจะแบบเปิดเปิด
ไปจับจับมาแล้วเขาก็ฟิตอยู่ครับ
โอ้ แค่ไหน
แขน
อ๋อ แล้วเราล่ะฟิตแค่ไหน
ก็ในระดับหนึ่งครับ
เออ
ใช่ช่วงนี้ทำงานเยอะก็บ้างครับ
มันจะมีแบบว่าให้คนให้แบบแฟนๆแบบได้กรี๊ดบ้างไหม
ผมว่ามีอยู่แล้วครับแค่เขาขึ้นมาก็กรี๊ดแล้วฮะ เขากินน้ำก็กรี๊ดแล้วครับเอาจริงๆนะผมว่าเขาไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะ
หมายถึงเราอ่ะจะไปตก
แล้วคนจะกรีดเราไหม
ไปตกแฟนๆแบมแบมไหมไป
อ๋อ
ให้เขากรี๊ดเรายังไงบ้าง
เออ
อันนี้ตอบยากเลยฮะ
เออ
อยู่ที่เขาชอบไหมหรือเปล่าดีกว่า <laughs> อันนี้ต้องถามเขาแล้วไม่น่าจะอยู่ที่ผมแล้วพี่ผมว่านะ
เออแต่เราก็แบบน่าจะแบบ
เรามี
เทสนะ
เราทำเต็มที่เราทำเต็มที่อยู่แล้วอืม
เออ
จริงจริงๆเรามี sound check กระแสบ้างไหมตั้งแต่ที่แบบเรามาคุยเล่นกับเขาอะไรอย่างเงี้ย feedback
ฟีดแบ็กมันดีไหม
เนี่ยเออ
มีบ้างครับแต่ไม่อยากเช็คเยอะเพราะถ้าเช็คเยอะเนี่ยแบมลบ Twitter ไปแล้วตอนนี้
ทำไมอ่ะ
<laughs> ไม่รู้มัน <laughs> บอกอยากเล่นมากเล่นมากเป็นไงล่ะลบไปแล้ว
ไปเลย หนีไปเลย
<laughs> เออ
เออ
ใช่บอกว่าทำใจสบายๆอยู่เมืองไทยต้องสบายๆสิวะ
เออ เออเออ
เออ
อันนี้คือคำที่ทำทามบอกนางใช่ไหม
ใช่ครับอยู่นี่สบายๆชิวๆ
แสดงว่านางค่อนข้างที่จะแบบ เช็คชอบเช็คชอบอ่านชอบอะไรอย่างเงี้ย
มันชอบเล่น Twitter ครับ
อืมอืม
Twitter เขาโหดอยู่แล้วอืม
ที่ทำเพราะด้วยสถานการณ์มันเปลี่ยนไปจริงๆรูปแบบการโชว์มันต้องต้องเปลี่ยนไหมครับ
เออของเราต้องปรับปรับเปลี่ยนไหม สำหรับไทม์
แล้วตอนนี้
ตอนนี้ยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับเพราะว่าหลักๆแล้วคือแบมทำเองทุกอย่างเลยคือต้องถามเขาเลยว่ามันมันจะเกิดอะไรขึ้นนะ
อ่า
อืม
ครับผมรอตามอย่างเดียวอยู่แล้วผมรอซับเขาเสมอ
เอออ่ะแล้วในส่วน
อืมเขาบอกว่าเฮ้ยเปลี่ยนก็ผมก็เปลี่ยนตอนนั้นได้เลย
อ่า
เออ
อืม
เรามันมืออาชีพ
ไม่ฟลิก
เพราะว่าเป็นคอนเสิร์ตเขาผมร้องครึ่งเพลงกันมั้งพี่
อ๋อ
เอา
<laughs> ไม่ไม่น่าจะมีผมเยอะอะไรขนาดนั้นหรอก
เอาเขาเผื่อแบบมีเพลงอื่นของตัวเองบ้างนี้ไม่มีหรอ
เราเออพอดีเราเป็นศิลปินมานานแล้วครับก็คือมันแป๊บเดียวมันก็ได้แหละได้อยู่แล้ว
ก็คืออยู่ที่ไหนก็เป็นศิลปินได้
อยู่ที่เขาเลยแต่จริงๆคือแบมเขาทำทุกอย่างจริงๆคือต้องรอรอเขาเคาะเลย
เออ
เช่นงานแบบ listening party เขานั่งดูทุกอย่างว่าตอนเดินเข้าไปต้องมีเพลงเปิดนะอะไรเขาดูทุกอย่างอยู่แล้วต้องอยู่ที่เขาเลยว่าเขาจะเปลี่ยนยังไงหรือเปล่า
อ๋ อ
แล้วในส่วนของงานเราอะค่ะต้องปรับรูปแบบโชว์อะไรไหม
งานของไทม์เองอ่ะ
งานผมจริงๆไม่ต้องปรับเยอะครับเพราะว่ามีแต่เพลงช้าอยู่แล้วครับ
เออ
เป็นเพลงแบบ เขาเรียกว่าอะไรดีเออเป็นมีเดียมช้าอยู่แล้วครับไม่ได้เป็นสนุกอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วครับอืมเพราะคนไปก็ไม่ค่อยได้ฟังเพลงผมอยู่แล้วด้วยครับ
มีเดียม เออเออเออ เขาดูอะไร
นั่งเงี้ย
เฮ้ย
อยู่แล้วครับเขาไม่ได้ฟังเพลง <laughs> อยู่แล้ว
รอยที่มีอัพอย่างเดียวเลย
แหกปากแทบตายครับไม่ไม่ฟังอยู่แล้วครับ
เออ แล้วเขาดูอย่างนี้
ไม่รู้รู้จักหรือเปล่าครับ
อุ้ย
มีนะครับผมเคยไปถามว่ารู้จักปะเนี่ย จริงใจเกิน <laughs> ไม่ต้องจริงใจขนาดนี้ก็ได้